รีวิวนะคะการใช้เครื่องบดค่ะ Cosmo G หกสี่ นะคะ มีการคุยกับพี่เล็กไปแล้วแหละว่าพี่เล็กเขาอยากจะทำอะไรให้พี่เล็กเขาตั้งโจทย์ไว้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะ วันนี้ค่ะหน่อยก็มาพร้อมกับ Challenge นะคะ รีวิวนะคะการใช้เครื่องบดค่ะ Cosmo G หกสี่ นะคะ ก็ Challenge วันนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ หน่อยก็มากับพี่เล็กเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะพี่เล็ก say hello
ฮัลโหล
มาแต่เสียงนะคะพอดีว่าพี่เล็กอยู่ด้านหลังนะคะเนาะก็วันนี้ค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะ
<laughs> มาแต่เสียงนะอ่า
หน่อยก็จะไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าวันนี้หน่อยจะต้องทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ามีการคุยกับพี่เล็กไปแล้วแหละว่าพี่เล็กเขาอยากจะทำอะไรให้พี่เล็กเขาตั้งโจทย์ไว้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็เเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าโจทย์ของพี่เล็กเนี่ยคืออะไรนะคะอ่ะวันนี้ค่ะพี่เล็กคะอยากจะให้หน่อยมารีวิวรูปแบบไหนคะกับเครื่อง Cosmo G เจ็ดสี่ อ่ะว่ามา
จี หกสี่ ค่ะ
เออ จี หกสี่ อุ้ยเรื่อง
<laughs> ดีนะเราฟังอยู่เอามาเอา
<laughs> เราชินกับตัวใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันจะมี Cosmo G เจ็ดสี่ และ จีหกสี่
อืม
นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Single Dose นะคะ จี เจ็ดสี่ จะเป็นแบบ auto นะคะอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้า challenge ของเรากันดีกว่า พี่เล็กอยากจะให้หน่อยรีวิวเครื่องชง จี หกสี่ แบบไหน
อ่าวันนี้อยากให้ทำหลายเมนูกับหลายเมล็ดกาแฟแล้วก็หลายอุปกรณ์ด้วยอ่า
อืม หลายอุปกรณ์ด้วย
ใช่อ่าขอ
หลายเมล็ดกาแฟด้วย
อ่าขอท้าหน่อยเลยนะวันนี้อ่า ให้ทำโดย กับเครื่องบดตัวเดียวตัวเนี้ย
อ่า ตัวนี้
Cosmo G หกสี่
หกสี่ อ่า
อ่าถ้าเป็นกาแฟ คั่วกลางอยากให้ทำกับอุปกรณ์ดริปอ่าเพราะ
อ๋อ กาแฟคั่วกลาง
อ่า
ดริป
คั่วกลางเป็นกาแฟดริปอ่า
อ่ะ กลางดริป
อ่า
อ่าแล้วก็
กลางเข้มเป็น cold brew
กลางเข้มเป็น cold brew กลางเข้ม
อ่าอยากจะลองเป็น
กลางเข้ม
cold brew นะอ่า
อ่า หลายเมล็ดกาแฟซะด้วย
อ่าอีกอีกเมล็ดหนึ่งคั่วเข้มคั่วเข้มคือให้ชงกับเครื่องชงเลย
เอาอีกเมล็ดหนึ่ง คั่วเข้ม
ชงกับเครื่องชงกาแฟ
อันนี้เครื่องชง machine อ่า
อ่าได้
ตัวนี้ cold brew
ใช่
ตัวนี้ drip
ดริป
คนละแนวเลยคุณเล็ก
อ่าลองซิมันจะ แน่ไหมอ่าเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ให้ละกัน
อ่า มานะคะก็เอาจริงๆอ่ะพอมันหลายเมล็ดกาแฟแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าไอ้ความหยาบความละเอียดเนี่ยค่ะมันควรที่จะไปอยู่ตรงไหนนะคะแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยอาจจะต้องชั่งเมล็ดกาแฟด้วยขอตาชั่งด้วยนะคะขอตาชั่งด้วยนะคะอ่า เอาตัวแรกก่อนเลยก็แล้วกัน อันนี้คือเตรียมไว้ให้เลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ให้แล้วจะเอาอะไรพร้อม
โอ้โห เขาครบจริงๆ <laughs> เขาเตรียมไว้ให้เราเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวแรกก่อนแล้วกันค่ะ เป็นคั่วกลางนะคะ คั่วกลาง คั่วกลางก็คือดริปใช่ไหม
ใช
อื่ม โอเค ถ้าดริปเราก็ต้องชั่งเมล็ดกาแฟกันแล้วค่ะทุกคนนะคะ กาแฟคั่วกลางนะคะ ขอเป็น เรโชน้ำอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อยู่ที่นั้นก็พอเนาะ แล้วก็ขอเป็นกาแฟค่ะ เอากี่กรัมดีพี่เล็กชอบความแบบกาแฟ body หนักๆด้วยไหม
เอาเอาเอาหนักแน่นนิดนึง
เอา หนักแน่นนิดนึงเนาะนะคะแต่คั่วกลางมันก็ออกฉ่ำๆนะคะเอาแบบเข้มข้นแล้วกันค่ะสองร้อยยี่สิบ
อ่า เอาแล้วตื่นอ่ะ ใช่ อืม
กับกาแฟ สิบแปด กรัมก็แล้วกันนะคะ
ได้
ชั่งกาแฟก่อนเลย ยังไม่รู้เลยว่าไอ้บดหยาบบดละเอียดอยู่ตรงไหนนะคะ
ช่างไป
แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยใช้งานไม่ยากนะ เพราะว่าเลขค่ะ เขามีอยู่ที่ เก้า ระดับนะคะ พี่เล็กขอหนักหน่วงหน่อยหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้า ก็แล้วกันนะคะเนาะ
ได้ค่ะ
อ่า แล้วตัวเนี้ยใช้งานง่ายค่ะ เพราะตัวนี้นี่เลย เขามีตัว อ่าบอกค่ะว่าตอนนี้เราอยู่บดอยู่ที่ระดับอะไรนะคะ แล้วก็บดระดับความแรงค่ะ ของมอเตอร์ก็ปรับได้ นี่หน่อยใช้กาแฟตัวนี้ค่ะ หน่อยขอแบบเอ่อบดเร็วๆนิดนึงนะคะ ก็ขอเป็นระดับความแรงอยู่ที่ประมาณสัก พันสองร้อย ก็แล้วกันค่ะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ถ้วยโดสของเรานะคะ ลองกาแฟปึ๊บ แต่เอาจริงๆอ่ะ หน่อยมองว่าเราใช้กับตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะนะคะ เราเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนอุปกรณ์กันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะตัวนี้เขารองรับเมล็ดกาแฟนะคะได้เยอะนะคะ เขาสามารถรองรับกาแฟได้เยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราถอดตัวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเมล็ดกาแฟเขาจะหกนะคะ ถ้าในรูปแบบชั่งกาแฟนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ค่ะ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนค่ะ ถอดอุปกรณ์เลย ตัวนี้เขาก็จะมีตัวปิดเปิดปิดเมล็ดกาแฟด้วยนะคะ ปึ๊บ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟพร้อมติดพร้อมเปิดค่ะ อืม เล็กเป็นไง แจ๋วไหมล่ะ
แจ๋วเลย
อยากจะเอาตัวนี้สอนลูกค้าปะล่ะ
ได
เอ้ อ นะคะ
ออกมาเป็นสายเลยนะ
นี่ พอใกล้จะหมดเราสามารถไล่เมล็ดกาแฟค่ะ ออกมานะคะ นี่ เพราะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนการคั่วเมล็ดกาแฟนะคะ พอเราเปลี่ยนการคั่วเมล็ดกาแฟเนี่ย เราก็ต้องไล่เมล็ดกาแฟเก่า
การบดเปลี่ยนการบดการคั่ว
เออใช่ เปลี่ยนการบดออกด้วยนะคะ นี่ พอเราตบมาปุ๊บด้วยความที่ตัวนี้ค่ะมันมีแรงตบเยอะนะคะแล้วก็มีแรงลมเยอะค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเราได้ค่ะระดับนะคะในการบดค่ะก็คือรูปแบบดริปหน่อยจะไม่เอาแบบละเอียดเวอร์วังไปนะคะแล้วก็ไม่ได้หยาบจนเกินไปนะคะเหมาะสำหรับการดริปค่ะเอาแบบให้เหมาะสำหรับกาแฟเบอร์สามนะคะนั่นก็คือคั่วกลางค่ะเอาฉ่ำๆมีความเข้มข้นก็คือหน่อยเพิ่มเป็นแบบสิบแปดกรัมนะคะใครชอบที่ยี่สิบกรัมก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่สิบห้ากรัม
ลม
<laughs> เนาะใช่ไหมนะคะขอน้ำก่อนค่ะหน่อยขอน้ำที่สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ใครชอบน้ำที่สองร้อยก็ได้นะใครชอบแบบเอ่อเข้มเจ้มจนหน่อยนะคะเนาะอ่ะตัวนี้ค่ะปุ๊บ ขอวอร์มอุปกรณ์ต่างๆ ปึ๊บ ใครอยากจะเอาน้ำรวมไปตรงนี้ก็ได้นะแต่ของหน่อยค่ะเผื่อน้ำไว้แล้วนะคะไม่เอา <laughs> ปึ๊บใส่ค่ะ นี่เลย แล้วพอเราได้เครื่องบดที่ดีอะค่ะมันจะทำให้ผงกาแฟของเราเนี่ยบดค่ะหยาบละเอียดค่ะได้เท่ากันค่ะทุกไซส์นะคะทุกเมล็ดกาแฟนะคะใส่น้ำลงไปค่ะกับเหยือกดริปของเรากาดริปของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปุ๊บดริป อ่า เป็นไงคุณเล็กดริปก็ได้ปะ
ได้หอมมากเลยอ่ะ
เออฟุ้งขึ้นมาเลยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับอุปกรณ์ตัวแรกค่ะรอชิมได้เลยคุณเล็กกับเมล็ดกาแฟที่หลากหลายของคุณ เนี่ยค่ะการบดนะคะของดริปนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบที่มันมีความละเอียดกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะใครชอบที่มีความหยาบกว่านี้สักนิดหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะทีนี้การบดกับเมล็ดกาแฟคั่วกลางก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะตัวนี้สามารถที่จะบดออกมาได้และแข็งแรงทนทานมากๆด้วยนะคะเนาะอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรคะ
โครบู
โครบลู
โครบู
อ่า โครบลูก็สกัดกับน้ำเย็นนะคะนี่เลยค่ะกาแฟเบอร์สี่นะคะเนาะกาแฟคั่วกลางนะคะคั่วกลางค่อนเข้มค่ะก็คือกลางเกือบเข้มนะคะถ้าเกิดว่าโครบลูเนี่ยเดี๋ยวหน่อยจะชั่งกาแฟนะคะออกมาที่ห้าสิบกรัมค่ะต่อน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะห้าสิบกรัมต่อน้ำห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะแล้วก็เป็นการสกัดกับน้ำเย็นก็คือใส่น้ำเย็นนั่นเองนะคะ พี่เล็กเขาเตรียมเหยือกโครบลูไว้ให้แล้วนะคะนี่เลยด้วยความที่พอเป็นพวกโครบลูค่ะมันบดเยอะถูกไหม <laughs> บดห้าสิบกรัมเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าเขาเขาไหวหรือเปล่านะคะแล้วก็ระดับความหยาบละเอียดก็คือหยาบนะคะ หน่อยขอเป็นเบอร์แปดก็แล้วกันนะ แปดครึ่งอ่ะนะคะ ตะกี้คือเราเห็นเบอร์เก้าไปแล้วนะคะเบอร์เก้าเขาจะค่อนข้างมีเม็ดใหญ่ๆด้วยนะคะเราก็เลยขอเป็นอ่าแปดครึ่งก็แล้วกันนะคะ ห้าสิบกรัมค่ะลองดูค่ะว่าใช้ระยะเวลาการบดนานไหมถ้าเป็นโครบลูนะคะ อ่า เราก็พยายามให้ห้าสิบให้ได้ค่ะ ถ้วยโดสของเราถึงจะใส่ไม่พอก็เถอะ <laughs> นะคะ อ่ะ ห้าสิบกรัมค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยก็คือเต็มแก้วเลยนะ นะคะ เต็มแก้วเลยนะคะ เราจะใส่ยังไงดีนะ
เอามือป้องอันนี้มือป้องนี้แหละเออแล้วก็เทใส่เลยเออเออ กดลงไปนะ
จึ๊บ อ้อ ความง่ายค่ะ เอียงตัวนี้ก็ได้นะคะ เนาะ อ่า ปัญหาของเราจะหมดไปค่ะ เพราะเราสามารถเอียงตัวยืดหยุ่นตัวนี้ได้นะคะ นี่ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มา เดี๋ยวเราจะลองบดดูนะคะ ขอเป็นตัวโครบูนะ ลองดูค่ะว่าบดไวหรือเปล่า ห้าสิบกรัมคือเยอะนะ อ่ะ มาค่ะ ถ้ามันจะล้น เสียงก็เบาด้วยนะ อ่า ขอผ่อนออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เดี๋ยวมันจะค่อนข้างเต็มนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ไปในนี้ได้เลย แล้วตัวนี้เขาเป็นตะแกรง ถ้าเกิดว่ามันละเอียดเกินไปก็คือเขาจะมีการซึมออกนะคะ แต่ตรงนี้คือไม่มีเลยนะคะ แสดงว่าไซส์ค่ะ มันก็บดไซส์เท่ากันนะคะ หยาบก็คือบดหยาบเท่ากันนะคะ ขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวหน่อยจะลองให้ดูนะคะว่าเขาบดออกมาเวลาที่เราตบค่ะ มันจะหมดเกลี้ยงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขอเอาเป็นตัวนี้ลองก็แล้วกันนะคะ เนี่ยทุกคนมันไม่มีเศษออกมาแล้วอะแสดงว่ามันบดแบบมันตบไล่เมล็ดกาแฟออกมาได้หมดเลยนะคะ นี่ เห็นไหม ถ้าเกิดว่ามันยังค้างอยู่ค่ะ เวลาที่เราตบไล่แบบเนี้ย มันจะต้องมีออกมาเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ นี่เลย มันไม่มีอ่ะอ่า แสดงว่าการไล่ตัวนี้ค่ะ ก็คือไล่แบบได้หมดจดเลยนะคะ หมดเลย ไม่มีการฟังค้างเฟืองอยู่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วโคลบลู ใครอยากได้ขวดตัวนี้ของเราก็มีนะคะ อ่า แล้วก็น้ำค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ สองร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็อีก สองร้อยห้าสิบ นะคะ เป็น ห้าร้อย แล้วเราก็จุ่มลงไปเลยนะคะ หมุนค่ะ ให้จุ่มลงน้ำ อ่า แล้วก็เหยื่อตัวนี้นะคะ ปกติแล้วเราต้องใช้ช้อนคนเนาะ ตัวนี้ค่ะ วนแบบนี้ได้เลย ให้น้ำค่ะเข้าไปในเมล็ดกาแฟค่ะ ให้ทั่วถึงนะคะ แล้วเมล็ดกาแฟค่ะเขาจะอยู่แต่ตรงกลาง
ผงผง
ใช่ เอ่อ ผงกาแฟนะคะ เขาจะอยู่แต่ เอ่อ ตรงกลางนะคะ แล้วเขาจะโดนน้ำทั่วถึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆซึมออกมา ซึมออกมานะคะ นั่นก็คือการกระจายของเขาค่ะ ตัวนี้ค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ ถึง สิบ ชั่วโมงเนาะ แล้วแต่ความชอบค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราบดเมล็ดกาแฟค่ะ ไซส์ไม่เท่ากันนะคะ ลักษณะของเมล็ด เอ่อ ของการทำ cold brew ค่ะ ถ้าไซส์ไม่เท่ากัน เม็ดเล็กมันจะกระจายไวค่ะ เม็ดใหญ่มันจะกระจายช้ากว่า หรือว่าน้ำมันซึมเข้าไปได้ช้ากว่านะคะ ด้วยความที่มันเป็นน้ำเย็นนะคะ มันจะต้องไซส์เมล็ดกาแฟเท่ากันนะคะ มันถึงจะออกมาในรสชาติที่มันแบบเอ่อเสมอภาคกันนะคะ นั่นก็คือรสชาติที่มันสกัดได้ทั่วถึงและได้เหมือนเหมือนกันนั่นเองค่ะ อันนี้ความสำคัญของโคลบลูเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เหลืออีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงทุกคน นี่ นี่ อ่า อยากจะให้เห็นจังเลยนะคะ อยากจะให้เห็นจังเลย คือเขามีความแบบครีมมาติดข้างบนด้วยนะนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราบดเมล็ดกาแฟค่ะ ที่มันแบบหยาบบ้างละเอียดบ้างนะคะ มันก็จะมีแบบน้ำไหลค่ะ control ไม่ค่อยดีนะคะ ไอเศษเล็กๆก็จะไปติดอยู่ตรงฟิลเตอร์นะคะ ทำให้น้ำค่ะไหลออกมาไม่ได้นั่นเองนะคะ อืม เนาะ เหลืออีกหนึ่งนะคะ เหลืออีกหนึ่งเนาะ เหลืออีกหนึ่งก็คือ เครื่องชงใช่ไหมเอาเป็นเมนูเย็นไหมพี่เล็ก
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า ชั่งกาแฟเหมือนเดิมค่ะ เป็นเมนูเย็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเมนูเย็นเนาะ อ่ะ เถิบออกมาข้างหน้า ก็เป็นกาแฟคั่วเข้มใช่ไหมคะ ทีนี้คั่วเข้มค่ะ เปลือกมันค่อนข้างที่จะบางมากค่ะ ถ้าเราบดแบบระดับเบอร์สองอ่ะ หน่อยมองว่าน่าจะละเอียดยิบเลยนะคะ หน่อยขอเป็นเบอร์สามก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เราเคยได้บดตัวกาแฟเบอร์ เอ่อ เบอร์สามนะคะ ก็คือคั่วกลางค่ะ อยู่ที่ระดับการบดสองนะคะ ซึ่งละเอียด <laughs> เอาเรื่องเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟคั่วกลาง เอ่อ คั่วเข้มนะคะ หน่อยขอเป็นแบบเบอร์สามค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าเบอร์สามเนี่ยละเอียดเกินไปค่ะ ขอเป็นสามครึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยปรับระดับนะคะ การบดค่ะ อ่ะ โอเค นี่เลขสามนะคะ ปึ๊บค่ะ กาแฟค่ะ สองช็อตนะคะ หน่อยจะใช้แบบกลางๆเลย สิบแปด กรัมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววัน หน่อยจะบดกับเครื่องชงค่ะ machine นะคะ เป็น Rancilio นะคะ สองหัวกรุ๊ปเนาะ ก็เป็นเครื่องชงตัวใหญ่นะคะ อ่ะ ได้มาแล้วค่ะ ทีนี้เราจะลองด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเราจะใช้เป็นตัว <laughs> นี้ลองเลยนะคะ อ่า ให้ทุกคนได้เห็นชัดๆกันไปเลยนะคะ ใส่เมล็ดกาแฟลงไปค่ะ ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วเขาบดออกมาแบบ พอเรามีเจ้าตัวสิ่ง วงแหวนเห็นไหมคะทุกคน มันช่วยได้นะ เพราะตอนแรกอ่ะคือมันฟูเต็มเลยนะคะ มันฟูเต็มตรงนี้เลยค่ะ แล้วทีเนี้ยพอเรามีวงแหวนครอบไปค่ะ มันทำให้กาแฟไม่หกเลอะเทอะ แล้วเราก็สามารถที่จะมาเกลี่ยหรือว่าตบนะคะ ให้เขาอะค่ะเข้า ตัวด้ามชงกาแฟได้ดี แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ หน้ากาแฟของเราเนี่ย มันอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ นี่เลย ปึ๊บ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปชงนะคะ จะทำเป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นให้พี่เล็กชิม อ่า โอ้ทุกคนเป็นไง สวย ไหลออกมาคือดีเยี่ยมเลยนี่นะคะ แล้วครีมากคือสกัดออกมาได้ดีด้วยนะคะ อ่านะคะเนาะทุกคนเห็นไหมคะว่าเอ่อตะกี้อะค่ะหน่อยก็หันไปทางที่ตัว เครื่องชงกาแฟนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่าเขาเนี่ยสกัดออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเครื่องบดค่ะ Cosmo G หกสี่ นะคะ สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์จริงๆนะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกปรับค่ะเมล็ดกาแฟค่ะ กับทุกๆระดับการคั่วได้แบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องบด Single Dose ค่ะ ที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ กับระดับการคั่วของเมล็ดกาแฟค่ะ หน่อยมาทำเมนูให้จบนะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะ น้ำเอสเปรสโซ่นะคะ สกัดน้ำกาแฟออกมา สี่ ออนซ์ค่ะ ก็คือกาแฟ สิบแปด กรัมนะคะ บดระดับ สาม นะคะ แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมา สี่ ออนซ์ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เอสเปรสโซ่เย็นที่นี่นะคะ นมข้นหวาน เอ่อ นมผสมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดห้า ออนซ์ค่ะ ใส่มาในแก้วเลย ปึ๊บ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟที่เราใช้นะคะ เข้มข้นไหมคะ สีเข้มข้นมาก
สีเข้มข้นมากเลยน่ากินมากคืนนี้น่าจะไม่ต้องนอนอีกแล้ว
ใช่ สีน่ากินมากนะ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ นี่ค่ะ
โอ้โห
เป็นไง
เข้มโดนใจเลยทุกคนดู
นี่นะคะ กาแฟสามแบบ สามสไตล์ค่ะ
ทำได้จริง
ปึ๊บ นี่ พี่เล็กอยากทานดริปใช่ปะ กาแฟคั่วกลาง
อ่าอุตส่าห์ได้
เรียบร้อย พี่เล็กอยากทานโคบูใช่ปะ
บุซี
นี่รอแปดชั่วโมงก่อนนะ อย่าเพิ่งกินนะคะ
อ่ารอก่อน
พี่เล็กอยากทานเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ จากเครื่องชงกาแฟ แต่บดตัวเดียว
ได้
ต่างระดับการคั่วอ่านะคะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็หวังว่าทุกคนได้เห็นแล้วแหละว่าคุณภาพนะคะในการชงกาแฟค่ะนั่นก็คือมาจากตัวเครื่องบดนะคะถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องบดดีเครื่องบดที่แข็งแรงทนทานมันก็สามารถทำให้เราค่ะตอบโจทย์ได้หลายๆแบบเลยนะคะหลายๆรูปแบบเลยเนาะนะคะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับเครื่องบดค่ะ Cosmo G หกสิบสี่ ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องบด Single Dose นะคะเป็นเครื่องบดที่ ตอบโจทย์นะคะเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่นะคะหรือร้านกาแฟที่เราต้องการเป็นพวกเฉพาะทาง specialty ค่ะรูปแบบที่มีทางเลือกได้สำหรับลูกค้านะคะเนาะโอเคก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็ขอตัวไปชิมกาแฟกับพี่เล็กก่อนนะคะกาแฟเยอะมากเลยเนาะก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะหน่อยจะมาทำอะไรให้ดูเรื่องไหนอะไรให้ดูนะคะจะมารีวิวเครื่องตัวไหนนะคะก็ฝากดูกันด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย